หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้นทุกข์
เจริญธรรมสำนึกดี
มีใจไร้ทุกข์ค่ะ
ค่ะ วันนี้เมนูของเราก็จะเป็นต้มยำในสวนนะคะ
ต้มยำสวนสามจากผักในสวนสามทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีอะไรบ้างคะพี่ตาคะ
ค่ะผักที่เราปลูกก็จะมี
อ่ะ อืม
บวบหอมนะคะ
จ้ะ
แล้วก็มี
บวบงูยาวเป็นเมตรเลยค่ะ
บวบงูนะคะ ค่ะ แล้วก็มี
จากนั้นฟักทองนี่ก็
ฟักทอง
คือลูกจากแปลงที่แล้ว <laughs> ตอนนี้หั่นมาเรื่อยๆจนเหลือประมาณนี้
ค่ะ แล้วก็ฟักเขียว
แล้วฟักเขียวอึดยกเท่านี้อะค่ะ ใหญ่ ฟักมันมาจากดงด้านหลังครัวใหญ่เลยนะคะเฮีย
ทำเพอมาค่ะในดงที่อาจารย์มาทำเพอมาตอนที่ช่วงยังไม่โควิดนะคะอาจารย์ก็มาทำเพอมาเคาน์เจอร์ไว้ให้
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะคะเพื่อจะได้เป็น
แม้แต่
อาหารเป็นปัจจัยสี่ที่ยั่งยืนนะคะวันนี้ก็ได้ผลิตผลออกมาเป็นฟักลูกเบ้อเริ่มเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะตะไคร้นี่ก็เดี๋ยวนี้ไม่ต้องซื้อแล้วนะพี่ตา
ค่ะนี่ก็เป็นอุปกรณ์ในการทำต้มยำ
จะ จะใช้ทีไรก็จะจิ๋วก็ไปเด็ดมา แล้วก็แม้กระทั่งมะนาว
ค่ะ
มะนาวเดี๋ยวนี้ก็ออกมาเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็ใบกับใบ
หรือ ใบโหระพาใบมะกรูดก็มีนะคะ
ใบมะกรูด
จิ๋ว เมื่อเช้าจิ๋วเด็ดมา นี่ นี่ค่ะ
ค่ะ
ใบมะกรูดค่ะ ทุกอย่างคือจากในสวนสาม
ในสวนแล้วก็ยังมียังมีเพิ่มติ้วนะคะใบใบติ้วเพื่อให้เพิ่มความเปรี้ยวหน่อยนะคะ
ค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวค่ะ
แล้วก็ มีกวางตุ้งนะคะ
ค่ะ
กวางตุ้งที่เราปลูกเองในสวนเหมือนกันนะคะกวางตุ้ง
ก็เน้นดอกเลยใช่ไหมคะพี่ตา
ค่ะช่วงนี้เราก็เน้นทานดอกนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเมนูกันเลยนะคะโดยการ
อืม
เออเดี๋ยวเรามาเล่านิดนึงของการที่เราจะได้ผักที่ไร้สารมาเนี่ยนะคะก็เกิดจากเอ่อเราก็ต้องมีฉันทะนะเรามีฉันทะที่อยากจะกินอาหารสุขภาพที่ที่ไร้สารก่อนนะคะ
จ๋า อืม ใช่ค่ะ
ก็คือการที่เรามาอยู่ในค่ายเนี่ย
อืม
เราก็ในค่ายเราก็สิ่งที่ต้องปฏิบัติก็คือไม่ทานเนื้อสัตว์ก็เหมือนการตั้งศีลไปในตัวนะคะเวลาผู้มาเข้าค่ายในค่ายเราจะไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะคะก็เป็นการตั้งศีลที่จะไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วก็ลดการปรุงแต่งลงนะคะสิ่งที่เราได้คือต่อยอดมาก็คือเราได้ช่วยเหลือผู้คนแล้วเนี่ยเราก็มาบำเพ็ญโดยการ ปลูกผักไร้สารพิษทานเองได้ทำไมแรกๆอาจารย์ไม่พาปลูกผักเลยเพราะว่าเรายังไม่ลดกิเลสไง อาจารย์บอกว่าการจะปลูกผักไร้สารพิษได้เนี่ยต้องคนมีศีลเมื่อก่อน อาจารย์ก็จะยังไม่ได้มาเน้นให้เราปลูกผักเลยใช่ไหมคะมาถึงก็อาจารย์ก็สอนเรื่องยาเก้าเม็ดก่อนนะทำเรื่องน้ำสมุนไพรแล้วก็ทำอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์ไปก่อนพอเราได้ตรงนี้มาแล้วช่วงหลังอาจารย์ถึงได้มาสอนให้พวกเราทำปลูกผักไร้สารพิษทำ permaculture ทำอะไรที่ต่อยอดจากองค์ความรู้ของโพธิสัตว์นะคะแล้วเราเองก็ ลอกเลียนแบบตามอาจารย์นะคะเดินตามอาจารย์ก็ได้การปลูกผัก
ใช่
ที่มันเรียบง่ายแล้วก็ไม่ต้องดูแลมากอย่างเช่นผักชายาอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าผักอ่อมแซบ
ค่ะ
watercress พวกนี้จะเป็นผักที่ ปลูกง่ายทำเป็นอาหารที่ยั่งยืนได้คือเรียบง่ายจริงๆทุกคนเข้าถึงได้นะคะ
ผักโขมแล้วก็ผักบุ้งเขาก็ขึ้นเองนะคะ
เขาก็คือ
จิ๋วจิ๋วก็คือเก็บผักพวกนี้ค่ะลวกกินประจำอย่างน้ำแกงวันนี้เราก็ได้จากการที่เก็บพวกผักลวกพวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็นผักโขมผักบุ้งที่เป็นทั้งไทยจีนเนี่ยฝรั่งขึ้นหมดหรือมะรุมตอนแรกเนี่ยเราไม่รู้ว่ามะรุมเนี่ยมันเอาปล่อยก็ให้สูงไปแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าหักยอดมาต้มน้ำมันจะหวานธรรมชาติมากเลยเพราะความหวานเนี่ยนอกจากมาจากมะรุมมาจากผักชายาก็ยังมาจากพวกผักหวานบ้าน
อ่า ค่ะ อ่า อืม
ตอนนี้เราก็มีดงผักหวานบ้านขึ้นตรงด้านหลังเวทีนะคะ
อืม ใช่อันนี้น้ำก็เริ่มเดือดนะคะ
อ่ะเรามาเริ่มค่ะ ก็ทุก
เราจะทำต้มยำ
ใช่ ทุกสิ่งอย่าง
เอ่อ เราจะใส่ผักที่
หัว สุกยาก
สุกยากก่อนนะคะ
ใช่
น้ำเราก็จะใส่ไม่มากนะคะถ้าเราอยู่ที่บ้านทำทานคนเดียวอาจน้ำมันจะน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะเพื่อจะได้ความความหวานของผักถ้าเราใส่น้ำเยอะเกินไปเนี่ย
จ้ะ ค่ะ
มันจะ ความหวานของผักมันก็จะ
ค่ะ
มันจืดไปอ่ะจะเอา
ก็
เอาฟักเขียวใส่ไปก่อนนะคะ
ค่ะฟักเขียวนี่ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไหมคะพี่จ๋า
อันนี้พอเราทำแกงเราก็หั่นชิ้นใหญ่หน่อยถ้าเราทำข้าวต้มก็จะหั่นชิ้นเล็กกว่านี้นะคะ
อ๋อ ถ้าเป็นข้าวต้มสุขภาพแล้วก็หั่นเต๋า
ค่ะ
แต่นี้ก็เป็นเขาเรียกหั่นเหลี่ยม
ค่ะใช่ แกงค่ะ
เหลี่ยมประมาณนิ้วหนึ่งได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่เละไป
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า
ไม่ดิบไป ก็สุกได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ไม่เละด้วย
ค่ะ
สิ่งที่สุกยากที่สุดก็คือฟักเขียวเหรอคะพี่
ก็ช่วงนี้อันนี้มีแค่ฟักเขียวที่มันมันมันสุกช้าที่สุด
จ้ะ ฟักทองนี้สุกง่ายค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บเดียวเดี๋ยวรอให้ฟักเขียวเขาสักพักแล้วค่อยใส่ฟักทองนะคะ
จ้ะอย่างฟักทองนี่ก็เป็นฟักทองอ่อนนะคะ
ใช
จะเห็น่ว่าเนี่ยเปลือกเขาก็แบบเขียวเลย แล้วก็ที่เราปลูกเองเนี่ยมันไร้สารพิษจริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเรากินเปลือกเขาด้วยนะคะ
ค่ะ อ่าปิดไว้แป๊บหนึ่ง
แล้วบางทีอย่างเวลาเรากินมะละกอส้มตำอ่ะจิวก็ยังเอาแบบฟักทองอ่อนเนี่ยค่ะ
อืม
จะเห็นว่าเนี่ยค่ะมันสีมันก็จะอ่อนนี้นะคะ แล้วก็เปลือกเขียวเนี่ยใสมันทั้งหมดเลย เออหวานด้วย แล้วก็กินสดก็ได้ กินลวกก็ได้ นึ่งก็ได้ ตอนนี้น้ำเดือดไหมคะพี่คะ
ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราใส่ฟักทองตามไปนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ถ้าเกิดเราจะดูแต่ละอย่างว่าสุกก็คือดูว่าเขาใสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้เราก็จะควบกล้ำตามๆกันไปนะคะ
เพิ่ม ไปทีละ จ้ะ
ค่ะเดี๋ยวเราปิดไว้สักพักเดี๋ยวให้ฟักก็พอสุกก่อนแล้วกันนะคะ
ก็นี่เป็นใบอะไรคะพี่ตา
เอออันนี้เป็นผักติ้วค่ะ ติ้วนะคะเราก็จะเพิ่มความเปรี้ยว
อืม ติ้ว ค่ะ เก็บสดเลยนะคะ
เก็บสดจากในสวนนะคะ
จ้ะ
นะคะ
ก็วันนี้ก็คือเป็นเมนูสุขภาพเรื่องของการทำต้มยำ ต้มยำเนี่ยคือสูตรมันแตกต่างกันนะไม่ว่าจะของโลกข้างนอกหรือว่าของที่นี่ แต่ที่นี่คือไม่ใส่เนื้อสัตว์เลย ใช่ไหมพี่ตา
ใช่ค่ะของเราก็จะเป็นต้มยำผักในสวนเรานี่ที่เราปลูกเองอะค่ะก็จะมีฟักเขียว
ค่ะ
บวบบวบหอมนะคะแล้วก็บวบงูแล้วก็ฟักทองนะคะแล้วก็กวางตุ้งใส่ผักที่เรามีในสวนนี่ค่ะถ้าเราอยู่บ้านเราอยากจะทำต้มยำปุ๊บ ซื้อผักแต่เราต้องเรียนรู้เรื่องร้อนเย็นก่อนเพราะเราป่วยใช่ไหมคะพอเราป่วยแล้วเนี่ยจะมีภาวะร้อนเกินเราก็พยายามกินผักที่เป็นฤทธิ์เย็นนะคะ
อืม ใช
ตอน่ นี้ต้องทานเย็นเข้าไปก่อนนะต้มยำเราอาจจะใส่แค่เป็นแกงจืดแล้วก็ใส่แค่มะนาวเกลือแค่นี้ก็พอไม่ต้องใส่พริกไม่ต้องใส่ร้อนเข้าไป
อ่า ค่ะ
นะแค่นี้ก็จะทานอาหารได้ลงคอแล้ว
ใช่หรือเพื่อให้หอมนิดนึง
นะคะ
อ่ะ ใบมะกรูดก็ยังดี
อ่า
คือเขาจะได้ช่วยทำให้เราได้มีรสสัมผัสของจมูก และได้อยากอาหารมากขึ้น เราเข้าใจนะเวลาป่วยมากๆ ให้กินแต่เกลือ มันก็กินไม่ลงใช่ไหมคะพี่ เพราะงั้นเนี่ยมีอะไรนิดนึงเพื่อปรับสมดุลก็จะช่วยทำให้อยากอาหารมากขึ้นค่ะ ก็ตอนนี้ถึงช่วงของการที่เราลง เอ่อ สิ่งที่สุกยากที่สุดก็คือฟักเขียว ฟักเขียวนี่พี่เขาจะต้องหั่นเป็นชิ้นน้อยๆ แต่ไม่ใช่ลูกเต๋าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหั่นประมาณ
นิ้วหนึ่ง
นิ้วหนึ่งอ่าเซนเนี่ยนิ้วหนึ่งนะประมาณนิ้วหนึ่งค่ะ
อืม จ้ะ เพื่อให้สุกง่ายแต่ก็ไม่เละเกินไปค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็บวบพวกบวบก็หั่นเป็นชิ้นๆเนี่ยค่ะฉลับพอเป็นคำนะคะ อ่าเพราะสำหรับเป็นแกง
ถ้าเห็นลาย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 ก็จะเป็นนี่บวบงู ลายใหญ่ <laughs> อันนี้ไม่มีลายนี้บวบหอม ตอนนี้รู้สึกกลิ่นหอมมากเลยพี่นี่ขนาดต้มแค่
ฟักค่ะฟักกับฟักทอง
ฟักเขียวกับฟักทองนะ
อ่าเดี๋ยวเราก็จะเริ่มใส่บวบนะคะ
ต่อไปเราจะลง ค่ะ น่าจะบวบงูสุกยากกว่าไหมพี่หรือพร้อมกันเลย
จ้ะ เอาบวบงูก่อนก็ได้นะมันใกล้ๆกันเหมือนกันนะคะ
เนาะบวบเอ่อ บวบงู
อืม
มันจะเป็นลาย เนี่ย บวบงูมันจะเลื้อยยาวมากเลยพี่เห็นไหมคะ เนี่ยเขาเลื้อยอยู่หลังบ้าน ยาวเป็นเมตรเลย
เดี๋ยวพี่เขาจะมีโอกาสได้ชิมนะ
ค่ะ ใช่
เออเห็นไหม
อ่านี่ ได้มีโอกาสชิมว่าการที่เราทำอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์
ได้ชิม
ทุกทีเราต้องกินต้มยำเลยคะ ต้มยำกุ้ง แต่นี้เราไม่ต้องใส่กุ้ง ไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์ใดๆทั้งสิ้นเอ๊ะ แล้วทำไมเขาหวานล่ะ
อืม
ก็หวานธรรมชาติจากการที่เราเวลาเราทำผักลวกอะค่ะ อาหารที่เราต้องกินตามลำดับ เดี๋ยวพี่ต้องไปดูได้นะคะ ไม่ว่าในการแชร์ในเรื่องของยาเม็ดที่เจ็ด หรือหนังสือสื่อสิ่งพิมพ์เราจะมีนะคะ หนังสืออาหารเป็นยา ค่ะ เอามาเนี่ยเราอ่านนะคะเราจะกินตามลำดับ
อืมเริ่มสี
เพราะว่าการที่เราจะลวกผักเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้ได้น้ำลวกผักที่
อืม ฟักก็เริ่ม
หวานธรรมชาติ เช่น จะมาจากผักไชยา ผักมะรุม หรือผักหวานบ้าน ทุกอย่างหวานหมดเลย แล้วแม้กระทั่งสิ่งที่เราใส่ลงไปในนี้ หวานหมดทุกอย่างเลยนะพี่นะ
ใช่ค่ะบวบ
ไม่ว่าจะเป็นฟักเขียว ฟักทอง บวบหอม
อืม
บวบงู พวกนี้เพิ่มความหวาน
ค่ะ
อันนี้เป็นพวกพืชผักที่เป็นหัว แต่เดี๋ยวเราจะมีเป็นใบด้วยนะคะ
อืม
อ่า วันนี้ผักเป็นใบที่พี่ตาคิดว่าน่าจะใส่ในเรื่องของฤทธิ์เย็นมีอะไรบ้างคะ
เป็นใบถ้าเรามีตำลึงก็ได้ริมรั้วนะคะ
อืม ใช่
อย่างกวางตุ้งนี่ก็ต้องปลูกนะคะหรือจะมีผักบุ้งก็ใส่ได้
อืม
นะคะ
บุ้งจีน บุ้งไทยนี่เย็นหมดไหมคะ
ได้หมดอ่าบุ้งถ้าบุ้งถ้าบุ้งไทยสีแดงก็จะร้อนนะเราก็ใส่เป็นผักบุ้งจีนดีกว่านะคะจะเป็นถ้าเราป่วยอยู่กินกินผักบุ้งจีนนะคะอ่อมแซบก็ใส่ได้ค่ะนะคะผักที่ขึ้นง่ายนะคะ
ค่ะ อืม จ้ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ทานได้ทั้งสดทั้งทั้งต้มได้ค่ะนะคะ
สมมุติพวกพี่เขาไม่มีผักที่มันง่ายๆอย่างนี้ เช่นพวกผักกาดขาวหรือ้
ได
ได้ไหมคะ
ที่ซื้อในตลาดก็ผักกาดขาวก็ได้กวางตุ้งนะคะที่ซื้อตามตลาดได้นะคะ
ค่ะ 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 พี่เล่มเล็กสีส้มเนี่ยเล่มเล็กสีส้มอ่ายี่สิบบาท
เวลาซื้อผักตลาดนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องสารพิษก็คือเอามาแช่น้ำซาวข้าวหรือแช่ถ่านก็ได้นะคะสัก
ค่ะ อืม ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อกำจัดสารพิษ
ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นพวกสูตรอาหารที่พี่จะได้ดูในเรื่องของ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างของเล่มนี้นี่แบบปรุงเกลืออย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะถ้าถ้าจบจากรายการฟังไม่ทันอะไรก็
แล้วก็ อืม
ดูใน YouTube ก็ได้ของคุณหมอก็ขึ้นให้ฟรีไว้อยู่แล้วนะคะ
ใช่ ค่ะ แต่ในนี้ก็จะมีรายละเอียดว่าพืชผักอะไรกินยังไงเอ่อ
อ่า ก็จะมี
ฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็น
บอกนะคะลักษณะร่างกายที่ร้อนเกินเนี่ยแก้แก้ไขด้วยอะไรนะคะรับประทานอย่างไร
อืม อืม ใช่ ค่ะ
นะจะร้อนเกินจะเย็นเกินอาจารย์ก็จะทำไว้ให้หมดเลยค่ะ
ใช่ ละเอียดยิบเลยค่ะ เล่มนี้สำหรับผู้ป่วยแบบว่าระยะสุดท้ายที่แบบว่า
ค่ะ ร้อนเย็นพันกัน
ค่ะ
ทั้งร้อนทั้งเย็นเลย
อืม
นะก็จะมีบอกรายละเอียดไว้นะคะ
เรา เราจะเรียกว่าเป็นอาหารย่ำยีมาร แต่ถ้าอันนี้คือปรับสมดุลใช่ไหมพี่
นะคะ อืม
ถ้าปรับสมดุลคือ
ใช่ค่ะ
คือกระเตื้องขึ้นมาหน่อยแบบว่าเบื่อแล้ว เบื่อแต่กินเกลือ ตรงนี้จะมีเมนูอาหารเลยค่ะ ที่จะแต่ว่าไม่มีเนื้อสัตว์
ใช่ค่ะ
แล้วปรุงเกลือเป็นหลักอีกเหมือนกัน แต่จะปรับสมดุลด้วยสมุนไพรที่เป็นฤทธิ์ร้อนมากขึ้นค่ะ ก็อันนี้ถ้าสนใจก็จะมีที่ร้านค้ากองบุญ หรือว่าจะไปดูในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ ไม่มี เอ่อ เอ่อ ในเวลาที่จะมาซื้อหาตามศูนย์ต่างๆ นอกจากนี้ก็ยังมีเป็นพวกเล่มเล็กๆอะค่ะ
โอเค
อันนี้จะเป็นเล่ม original เลยนะคะ ที่ปรุงแค่เกลือแล้วก็ ยี่สิบ บาท ซึ่งก็สำหรับผู้ที่แบบไม่อยากอ่านเล่มใหญ่ๆ แล้วก็อาหารที่เป็นพิษที่ไม่ว่าจะเป็นไตหรือว่ามะเร็งเนี่ยค่ะ เกิดจากการอาหารพิษทั้งหลายเนี่ยเล่มนี้บอกนะคะ เพราะงั้นเนี่ยไม่มีอะไรที่เราจะเรียนรู้แล้วก็ไม่มีการช้าเกินไปที่จะมาดูแลรักษาสุขภาพ ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะพี่ตา
ใส่ผักใส่ผักอะค่ะ
โอ้ ก็คือพวกผักใบเราจะลงสุดท้ายเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่
อืม ตอนนี้
แล้วพวกอุปกรณ์อุปกรณ์ที่เป็นฤทธิ์ร้อนของตาเองก็จะใส่ที่หลัง
จ้ะ อืม ใช่
เพื่อไม่ให้เขาร้อนมากเกินพริกก็หนึ่งเม็ดนะคะเนี่ย
เช่น ค่ะ มีพริกที่เก็บจากสวนได้เอง แล้วก็มีตะไคร้นะคะ
ค่ะ
ที่เก็บจากสวนเองต้นเดียว
ตะไคร้ต้นหนึ่ง แล้วก็ใบมะกรูดสักสามสี่ใบนะคะ
ค่ะ ใช่ ที่
พริกเนี่ยเม็ดเดียวพอแล้วนะคะ
พี่ทำไมถึงใส่สุดท้ายอะ ตอนก่อนหน้านี้ที่แบบโลกข้างนอกเขาจุหู ถ้าเกิดต้มยำเขาต้องถึงเครื่อง เขาจะเอาพวกเครื่องเนี่ยไปต้มตุ๋นในน้ำซะก่อนเลย เออ อันนี้มันต่างกันยังไง
ก็ ใช่ค่ะเรารู้เรารู้สาเหตุของการร้อนเกินแล้วไงเราไม่อยากให้ สิ่งที่ร้อนเนี่ยต้องไปผ่านไฟนานด้วย แล้วก็ไปเพิ่มความร้อนให้กับร่างกายเราอีก เพราะเราป่วยเนี่ยเรามีภาวะร้อนเกินอยู่แล้ว ฉะนั้นการจะใส่ความร้อนเข้าไปอ่ะก็ควรจะใส่เป็นให้น้อยที่สุด ที่หลังที่สุดนะคะ คือเราแค่ได้กลิ่นได้รสชาติก็เพียงพอแล้วเพราะเราใส่ที่หลังเนี่ยเดี๋ยวความหอมตะไคร้มะกรูดพริกมันก็จะร้อนอยู่แล้วค่ะแป๊บเดียวเขาก็ร้อนอยู่แล้วนะคะ
อื ม ใช่ๆมัน
อันนี้ก็จะใส่ที่หลัง
มันเลยต่างกันกับข้างนอก เพราะว่าที่เขาต้องเอาเครื่องหอม
ค่ะข้างนอกเขาจะใส่
ๆ พวกนั้น เพราะว่า
อ่า
เขาเอาไปใส่ต้มกับเนื้อสัตว์ไง เพื่อเนื้อสัตว์มันจะได้ไม่คาว แต่เนี่ยเราไม่ต้องมีเนื้อสัตว์ เราก็ใส่ทีหลังเลยสุดท้าย
ใช่ค่ะ เนี่ยแค่ใส่ไปกลิ่นถ้าได้ถ้าผู้ชมทางบ้านได้กลิ่นก็จะ <laughs> ก็จะได้กลิ่นไปด้วยนะคะ
หอม มันแบบว่า ทำให้เรารู้สึกอยากอาหารเลยนะคะพี่
อืมตอนนี้เราก็จะ
ค่ะ
เราก็จะชิมดูนะคะว่า
ค่ะ รสชาติเป็นอย่างไรโดย
ว่า รสชาติเป็นอย่างไร
ตอนที่เราไม่ได้ใส่อะไรเลยแค่น้ำซุป
อืม น้ำซุปผัก
ที่ ลวกผักนะคะ
นะคะ อาจิ๋วเอาช้อนมา
ได้ค่ะ ลองชิมดูนะคะ
อืมก็จะได้
รสชาติอย่างไร
กลิ่นรสชาติฟัก
นี่ค่ะ หอมมากเลยพี่ค่ะ
รสชาติผัก อืมนะแค่นี้ก็ได้กลิ่นพริกแล้วนะเนี่ย
อืม สดชื่นค่ะ
อืมยัง
แม้เรายังไม่ได้ปรุงเกลือ
ใส่เกลือเลยนะเนี่ย
เกลือที่เราใส่สุดท้ายเพราะอะไรคะพี่
ก็เวลาเราจะปรุงอาหารเนี่ยของเราก็คือเอารสธรรมชาติก่อนใช่ไหมคะ
อืม ใช่
ไอการปรุงรสเราก็ใส่เกลือที่หลังแค่นิดหน่อยเอง
อีกแล้วก่อนหน้านี้
ปิดไป
เวลาที่เขาโลกข้างนอกไม่ได้ เกลือที่สุดแรกสุดเลยเพราะมันจะได้ซึมซับเข้าไปในพวกพืชผักอะไร
ไปก่อนเลยใช่ไหม อ่า
แต่ของเราไม่ต้อง
ค่ะ ใช่เราแค่มีให้เขาปรุงรสชาตินิดหน่อยยังไงให้เราทานลงคออีกนิดนึงเป็นพลังชีวิตนะคะเกลือ
อืม เพราะจริงๆแล้วคนเราได้การเกลือไม่เกินวันละหนึ่งช้อนชา
เกลือก็ ใช่ค่ะ
สมมุติเราใส่ลงไปเยอะแบบไม่เค็มสักทีมันเกินหนึ่งช้อนชาในอาหารที่เราปรุงนั่นแหละ
อื ม
เพราะฉะนั้นถ้าท่านทานสามมื้อเนี่ยก็แค่เศษหนึ่งส่วนสามช้อนชา
ค่ะ อืม
อันนี้ใส่อะไรคะ
น้ำมะนาวค่ะที่เราเก็บมาในสวนเนี่ยนะคะก็
อื มจ้ะ
ใส่ก่อนแล้วค่อยชิมตอนแรกเราอย่าใส่อะไรที่เยอะแยะไป
อ่า ค่ะ
ทั้งทั้งเกลือทั้งมะนาวไม่ต้องเยอะนะคะ
มะนาว
ค่อยๆใส่
จริงๆเนี่ยคือพอมันเจอความร้อนเดี๋ยวมันก็หายเปรี้ยวอีกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราก็คือใส่ปุ๊บเดี๋ยวก็ปิดไฟได้แล้ว
่ ใช่ใช่
อันนี้คือใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
อืมอืม
เพราะงั้นเนี่ยตอนนี้
โอเคอันนี้อาจจะ
หอมมากๆเลย
อาจจะรสยังไม่จัดนะฮะเราค่อยๆปรุง
อืม
นะ
พี่พริกเม็ดเดียวเผ็ดอ่ะ
เผ็ดเห็นไหมเม็ดเดียวอะเนี่ยอันนี้เราค่อยเพิ่มความเค็มอีกนิดนึงเพราะว่ามันยังจืดอยู่
ค่ะปรุงเค็มนิดนึง
แต่ว่าค่อยๆใส่ทีละหน่อยนะคะ
ค่ะเพราะงั้นเนี่ยในช่วงแรกถ้าเราใส่เกลือก็ทีละน้อย
ค่ะค่อยๆชิม
ถ้าเราใส่เค็มมากไปมันจะแก้ยากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อันนี้นะ
ตอนนี้เราจะสังเกตว่าพี่ตักใส่ทัพพีให้พี่ให้พี่ให้กล้องดูนะคะ ว่าทุกอย่างใสแล้วนะ
ค่ะฟักก็
ไม่ว่าจะเป็นฟักเขียวฟักทอง
ไม่ก็ฟักเขียวนะคะ
หรือว่าบวบต่างๆค่ะ
ค่ะนะคะ
เพราะงั้นเนี่ยทำไม่ยากเลยนะคะ
ใส่แล้วนะคะ
เห็นไหมคะ
ถ้าไม่มีมะนาวก็มะขามเปียกก็ได้นะคะ
ง่าย มะขามเปียกได้ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเราคือนำพวกพืชผัก ได้สารได้ก็ดี ถ้าไม่ไร้สารท่านก็ไปแช่นะคะ แช่น้ำซาวข้าวที่ไร้สารพิษ หรือไม่ก็พวกถ่านก้อนถ่านไผ่ที่ไร้สารพิษ สัก ยี่สิบสามสิบ นาที เอาขึ้นมา ท่านก็จะมีความมั่นใจแล้วว่านั่นคือได้ไร้สารพิษ แล้วจากนั้นเนี่ยหั่นพอคำ แล้วก็เนี่ยค่ะตักเอ่อมาลงในต้มด้วยไฟอ่อนปานกลางนะคะจะสังเกตว่าเราไม่ได้ใส่น้ำตาลเลย
ค่ะ
เพราะอะไรพี่
ความหวานจากผักก็เพียงพอแล้ว
อืม เพราะว่าคนเราได้ความหวานจากการกินผลไม้ในธรรมชาติอยู่แล้ว พี่ยกเสิร์ฟดูนะคะ
อืม
ยกอ่า เสร็จแล้วนะคะ
โอเคไหมคะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ กับต้มยำผักในสวนนะคะ ถ้าบ้านท่านมีผักอะไรก็เชิญชวนให้ทำอาหารสุขภาพทานกันนะคะ เพื่อจะได้ปรับสมดุลเราจะได้หายป่วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทานอาหารให้เป็นยาค่ะ
ค่ะ ค่ะดีกว่าทานยาเป็นอาหาร
นะคะกับ ค่ะ กับต้มยำผักในสวนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ค่ะ
พี่น้องผู้รับชมที่เคารพ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้และเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ร่วมกันเผยแพร่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยกันค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะ ติดตามรับชมรายการครัวหมอเขียวย้อนหลังได้ทาง YouTube ครัวหมอเขียว Facebook หมอเขียวแฟนคลับ และเว็บไซต์หมอเขียว ดอท เน็ต ค่ะ